วันนี้ศิลปินค่ายโตเกียวมิวสิคออกเดินทางไปชลบุรีค่ะ วันนี้หยุดหนึ่งวันนะคะ เพราะไม่มีงานแต่พรุ่งนี้มีงานค่ะ พรุ่งนี้เจอกันเต็มวงนะคะที่อำเภอหนองใหญ่ ไปชมคลิปบรรยากาศของช่วงที่ก้องวายุไลฟ์ในรถนะคะ ตอนออกเดินทางไปชลบุรีกันค่ะ ก่อนไปชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้กับช่องโตเกียวมิวสิค เอฟ ซี ของเราด้วยนะคะ
วันนี้กำลังจะไปชลบุรีกันนะครับผมเพราะว่าวันนี้จะได้หยุดหนึ่งวัน เพราะว่าไม่มีงานนะฮะ
โอ้ยย่าบอกโยนเมืองมันไม่มีงานไม่ให้
โอ้ยพี่พูดได้มันก็สุดยอดแล้วน้อง
มัน
แสดงว่า
มันขึ้นดังหวนหวนน่ะมันไม่
แลนมาหารถตัวนี้
ผู้ใด
ขึ้นมาว่ามันบ่สะอาด
ซีแกมลีโอ
เขามาต้มมาก
ไปด้วยอยู่ครับผมจะไปคนละคันนะครับผม
รีไซเคิลอีกเทื่อนึงครับ
พรุ่งนี้มีงานอยู่ที่
อ๋อ
ชลบุรีนะครับ
พรุ่งนี้อยู่อะไรนะอยู่อยู่ธรรมดาไม่ใช่ร้านเหล้าพรุ่งนี้เต็มวงพรุ่งนี้เต็มวง
นี่พี่น้องสอน
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับวันนี้เพิ่น
เอ้ยพี่สอนให้แล้ว
ลดหุ่นเพิ่นก็ได้กินลูกชิ้นนะครับพี่ก้อง ฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ฝากติดตามด้วย เราต้องเราต้องนั่งคนละที่นะครับ เพราะว่านั่งกันด้วยกันไม่ได้เราจะยุ่งกัน <laughs> ไปไหนคะ วันนี้เราไปที่ชลบุรีนะครับวันนี้เราน่าจะไปพักแรมที่ชลบุรีเพราะว่าพรุ่งนี้เรามีงานที่อำเภอหนองใหญ่นะครับ
ใช่น้องใหญ่
เรา หนองใหญ่
น้องใหญ่
ปั่นวิวซีแกมด้วยนะครับ
ไม่เราต้องเก็บไว้ไง
ฝากเพลงน้องซีแกมด้วย
ครับผม
ฝากปั่นวิวเพลงน้องซีแกมด้วยนะครับ เดินทางปลอดภัยค่ะขอบคุณครับ เดี๋ยวตอนเย็นนะครับ เราจะทำกิจกรรมอะไรเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดู
บ่มี ส่งอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวจะไล่ให้ดูให้พี่ๆแม่ๆได้เห็นก้องวายุนะครับ เอฟ ซี ก็
ว่าพาเจ้าอ้อมแล้ว
ส้มหมูครับไม่ใช่แหนมครับ
พูดไทยแล้วนะฮะผมจะพูดไทยให้มากๆแล้วให้เยอะๆเพราะว่าพี่น้องรอฟังผมพูดไทยอยู่
ไม่ได้ของร่างหรือพระ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกด้วยนะคะ อยู่กับพี่ก้องวะวายูนะคะพี่ก้องวายุ
เดินทางปลอดภัย
เพื่อนช่วงนี้เพื่อนหัดพูดไทยนิดนึงนิดนึงเพื่อนก่อนหน้านี้มันพูดไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะคะ เพื่อนก็เลยจะมาหัดพูดให้มันคล่องคล่องสักหน่อยเอา
หอบเอาความฝัน
อุ้ยออก
มา
จอบอยู่หลัง
จอบอยู่หลัง ลานผู้สิจังมาครับผมเพิ่นนั่งง่วนอยู่ครับผมเพิ่นนั่งเครียดใส่ผมอยู่บ่นั่งน้ำผมนี่อ้วนเพิ่นเป็นอยู่นั่งหน้าวันนี้เพิ่นเครียดหลายว่าย้อนมาบ่เล่นเรือบินเพิ่นเอียงเขาเอิ้นอยู่ฮะ
ไวกิ่งไวกิ่ง
ไวกิ้ง ไปก็อยากน้ำเจ้าใต้ต้นสะแบง
ในต้นแสบง
ออกดังมวนหัวเลยว่ากับแหลก
ใต้ต้นสะแบงผ้าขังผ้าถังปงแรงดังวอนวอนก็ดังดังวอนวอนวอนวะ
ใจทำนี้ทำหอน
ใจ หำฮี หำหอนคิดถึงบางอ่อนนอนอยู่เคียงไกล
เออ
เขาจ้าไปแล้ว
เป็นอย่างต่อก็จ้า
อ๋อต้นฉบับเขาไว้บายนั่นน่ะเนาะ
เขา
เขาจะ
เขาจ้า
จ้า
ไปแล้ว
เขาจ้าไปแล้ว จากอีสาน
เออ
บ้านไกลมาอยู่เมืองศรีวิไลเยอรมนีหลายปีบ่มา ยังต่อ
เจ้าผมว่าจำ
เจ้าคงบ่จำผู้บ่าวหำดำผู้บ่าวตัวดำคนเดิม
โอ้ย บ้านเจ้า
ป่านนี้เจ้า คงลืม เวลาผ่านไป
มันไม่
มันไม่มีค่า สะแบงต้นเก่าที่เฮาเคยนัด นั่ง พบ
ศพนั่งพบศพตา
นั่งพบสบตา
เดี๋ยวนี้เหี่ยว
วันนี้เหี่ยวแห้ง
วันนี้โอ้
แห้ง
เหี่ยวแห้ง
สอนที่ไหนครับ
เลยล่ะ
วันนี้เหี่ยวแห้งโรยลา
สะแบงคงรู้
สะแบงคงรู้
อ้ายเศร้า
อายเศร้า
สับจิน
ทำจิน
<laughs>
เพลง เพลงเขากับเสียงเสียงแหลมๆอยู่บ่ฮะพี่
ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ